สวัสดีพี่น้องป้องไป FC ทางช่องบ่าวภูมิ Official เนาะ FC หวยฮานอยเนาะมื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาลงหวยฮานอยให้เนาะแต่ว่าลงนอยนอยไผนอยมันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวภูมิสิบ่รวมเลยเนาะบาดนี้บ่าวภูมิสิลงแบบนอยไผนอยมันเนาะนอยพิเศษก็นอยพิเศษเนาะนอยปกติก็นอยปกติเนาะ VIP ก็ VIP เนาะพี่น้องเนาะมาบ่แล้วก็มาลงมานั่นนำกันเลยพี่น้องรูดเด้อพี่น้องเด้อ รูดพี่น้องรูดเนี่ยรูด6กับ8เนาะ รูด6กับ8เนาะสำหรับนอยพิเศษเนาะ รูด6กับ8เด้อพี่น้องเด้อนอยพิเศษเนี่ย รูด6กับ8เนาะนอยพิเศษบ่าวภูมิสิให้แค่6คู่เนาะ ให้แค่6คู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ให้หลายเนาะ นอยพิเศษนี่รูด6กับ8เนาะ6พี่น้อง62 63 67เนาะเนี่ย สำหรับนอยพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ รูด6กับ6กับ8เนาะพี่น้องเนาะรูด6กับ8เนาะ8บาทนี้พี่น้อง82 83 87นี่เนาะ สำหรับนอยพิเศษเนาะบ่าวภูมิใช้แค่6คู่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย แต่ว่าบ่สามารถเจาะให้ได้เนาะว่ามักตัวใดเนาะ ชุด3โตเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้เนาะ อันนี้ชุด3โตเด้อพี่น้อง นี่ชุด3โตสำหรับฮานอยพิเศษเนาะนี่บ่าวภูมิสิแยกให้เนาะบ่าวภูมิบ่ให้รวมแล้วเนาะบาดนี้ แยกน้อยไผน้อยมันเนาะพี่น้องเนาะ FC จะบ่สับสนเนาะว่าสิซื้อน้อยใดไผมักซื้อน้อยใดก็ซื้อน้อยนั่นเนาะบัดนี้เนาะ เอาเนี่ย สำหรับ นอยพิเศษเนาะก็ได้อยู่6คู่เนาะมี62 63 67 82 83 87ชุด3โตกับ8 6 8 4เนาะพี่น้องเนาะวิ่งรูด6กับ8เนาะเดี๋ยวบ่าวภูมิเจาะให้เนาะบ่าวภูมิมักเนาะ บ่าวภูมิมักเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวเนี่ยบ่าวภูมิมักนี่เนาะคือ3883เนาะแล้วก็3663เนาะบ่าวภูมิมักเนาะสำหรับนอยพิเศษเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ้าวแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อ อ้าวเนี่ย นอยพิเศษเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย62 63 67 82 83 87 684เนาะมื้อนี้ก็ มาลุ้นนำกันเนาะว่ามื้อนี้บ่าวภูมิให้รวมเนาะต่อไปนี้บ่าวภูมิสิให้น้อยไผน้อยมันเนาะอ้าว สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวภูมิก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะแคปไปหรือยังเนาะพี่น้องเนาะนอยพิเศษวันที่12เดือนสิงหาเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวส่งท้ายคลิปเดี๋ยวจะมาพ้อกันคลิปน้อยปกติเนาะคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง